หูฟัง Naenka Bone Conduction นะคะ อันนี้เป็นหูฟังสำหรับการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในภายในกล่องนะคะ นี่รู้มากค่ะ จืบ ภายในกล่องนะคะ อันนี้คือตัวหูฟังนะคะ แล้วก็จะมีพวก สายชาร์จ เยียบปลั๊กนะคะ อันนี้สำหรับเสียบหูสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ให้เสียงตุบๆนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาทดลองหูฟังกันนะคะ อันนี้คุณสมบัติของหูฟังนะคะ เป็นบลูทูธ 5.0 นะคะ แล้วก็ กันน้ำอยู่ที่ IPX8 นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดนะคะ อันนี้ แล้วก็เราจะมี memory ประมาณ8 จิกะไบต์นะคะ แล้วก็สามารถเล่น MP3 ได้ค่ะ อันนี้ สะดวกสำหรับคนที่ไม่อยากพกพาพวกโทรศัพท์เลยค่ะ อันนี้ นี่นะคะ หูฟัง อันนี้ก็จะมีปุ่มนะคะ นี่คือปุ่มเปิด แล้วก็มีปุ่มเร่งเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าหูฟังตัวนี้นะคะ เราสามารถโหลดเพลงเข้าไปในนี้ได้ ก็คือเราบางทีเราไม่ต้องพกโทรศัพท์ หรือถ้าเราจะ เล่นผ่านบลูทูธก็คือพกโทรศัพท์ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่ดู ใส่สบาย ไม่ต้องเสียบหู อันนี้เราก็จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มันก็จะขึ้นมา Naenka Runner Pro นะคะ ให้เข้าไป อันนี้คือเชื่อมต่อแล้ว อันนี้ฟ้าใสเปิดในบลูทูธนะคะ ผ่านโทรศัพท์นะคะ อันนี้ เดี๋ยวฟ้าใสจะออกไปวิ่งแล้วนะคะ ไปค่ะ let's go.